ตอนนี้ Pets Go นะครับก็ได้ทำการ Update 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีของเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะเป็นอัปเกรดนะครับน้ำยาใหม่นะครับผมนี่จะเป็นอัปเกรดใหม่นะครับผมก็อัปเกรดใหม่ก็จะมีเป็นอ่านี่ครับ Blazing Dice นะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ Breakable นะครับแล้วก็เพิ่มขนาดกล่องนะครับมี Flying Gift มี ที เอ็น ที นะอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูเต็มทีหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็น Flying Gift นะครับผมให้เรายิงของได้เหมือนเกม Pet Sim เก้าสิบเก้านั่นเองนะครับเสียงเป็นร้อนในอาจจะเสียงแปลกๆนิดหนึ่งนะเออขอแจ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาที่ Boost นะครับผมก็จะมีอัพเพิ่มครับเป็นผลไม้แบบ shiny นะครับตรงนี้นี่แล้วก็ potion นะครับจะเพิ่ม merchant มานะครับแล้วก็เพิ่ม tier เจ็ดมานะผมตรงนี้แล้วก็เพิ่มน้ำยาใหม่นะครับผมก็ได้อัพไปแล้วเนาะตรงนี้ก็ merchant นะครับสามารถอัพเพิ่มได้นะครับนี่อัพเลยอ่ะเงินผมยังเหลือผมอัพเลยก็จะเป็นแบบอ่า buff merchant นะครับยิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งของดีนะครับประมาณนี้เนาะตรงนี้โอเคผมเหลืออัพไปอีกอืมมาที่อ่าเลเวลนะครับเลเวลก็มีของเพิ่มเหมือนกันนะครับจะ เอ พี ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับประมาณนี้นะที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ lucky นะครับ lucky จะมีเป็นทางด้านนี้ขึ้นมานะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เพิ่มขึ้นมาโอ้เลยใช้สามร้อยห้าสิบล้านนะครับตังผมไม่พอนะประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมก็สองแปดสองแล้วมี breakable อัพได้สี่อย่างอ๋อเป็น Flying Gift นะครับเดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกันอัพหมดเลยอัพหมดเลยอ่ะน่าจะพออยู่หรือเปล่าเอ้ยพอโอเคครับก็จะเหลือเป็นเส้นเดียวนะของผมก็จะเหลือเป็น lucky นะครับอีกสองขั้นก็จะตันแล้วนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสรุปในเว็บไซต์กันอีกทีนะครับผมโอเคก็ยังไงฝากทุกคนช่วยกันกดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยยอดกดติดตามเนี่ยอ่าน้อยมากเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับมีคนกดติดตามเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้กดนะยังไงผมฝากด้วยแล้วกันนะจะได้ลงคลิปเกมนี้บ่อยๆนะครับผมแล้วก็ใต้คลิปนะครับจะมีร้าน ZRG Shop นะครับมีการขายเกม Pets Go นะครับมีการขายเพชรนะครับสามารถทักมาคุยราคากันได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมตัดไปที่เว็บไซต์นะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมาสุ่มสักหน่อยนะครับผมมีอยู่นิดนึงนะครับพร้อมกับน้ำยาใหม่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่เพชรตั้งแต่ สิบ เค ถึง ห้าสิบ เค ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defender ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เรามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับของเกม pets go นะครับในอัปเดตที่ หนึ่ง แล้วนะครับผมก็จะมีสัตว์ตัวใหม่นะครับก็คือ เก้า ตัวนะครับประมาณนี้เลยเนาะห้าร้อยล้านสามสิบเจ็ดล้านเจ็ดล้านหกแสนประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมียักษ์ตัวใหม่นะครับเป็นยักษ์ Cat Inferno Cat นะครับเป็นแมวเพลิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอ่า new cutscene ด้วยนะ ให้ดูในทวิตเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดู แล้วก็จะมีเป็นไข่ใหม่นะครับสามฟองนะครับเพิ่มโอกาสหนึ่งทับแปด หนึ่งทับเก้าและหนึ่งทับสิบนะครับประมาณนี้ Mushroom Egg นะเป็นไข่เห็ดประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้นะครับ New Quest นะครับผมสามารถทำภารกิจนะครับคูณทองได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็อ่ามีเป็น Pet Charm Boost นะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าคุณใส่สัตว์เลี้ยง สิบ ล้านขึ้นไปเนี่ย buff นี้ก็จะขึ้นมานะครับใส่ตัว ยี่สิบ ล้าน buff ก็จะโหดขึ้น สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้านก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งตัวดี luck ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากสนใจซื้อนะครับยักษ์ร้อยล้านอ่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงร้อยล้านห้าสิบล้านนะครับทักมาได้นะครับที่ใต้คลิป ZRG Shop ครับแล้วก็นี้จะเป็น Lucky Pet นะครับผมก็จะมีอ่าคูณสองคูณสามนะครับผมก่อนที่เกมจะอัปเดตนะครับผมประมาณนี้เนาะก็เหมือนเพชรซิมเลยครับก่อนเกมอัปเดตปุ๊บจะมีการคูณโชคก่อนก็ประมาณเหมือนกันเลยเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเป็น leaderboard นะวันนี้ผมขอข้ามเลย อันนี้หลายๆคนคงไม่มีใครไปทำ <laughs> ครับก็จะได้นี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็ something fun to do นะครับ ก็เอาไว้เด้งได้ในเกมเหมือนจะไม่มีอะไรนะแค่เอาไว้เด้งขำๆนะครับผมแล้วก็อันนี้อันอัปเกรดนะครับ เพิ่มขึ้นมานะแปดสิบช่องที่ผมได้บอกไปนะครับ ผมก็จะมีอ่า Blazing Dice เพิ่มเข้ามานะครับ ลูกเต๋าอ่า Blazing นะครับ ลูกเต๋าไฟแบบนี้เลย นี่อัพตรงนี้นะครับที่ผมได้บอกไปนะครับ แล้วก็จะมีจะเป็นเพชร bounty นะครับ ถ้าเราสุ่มเพชรได้ตามนี้เนี่ยแล้วก็จะได้ของ reward มานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้อ่ะอันนี้ที่ผมได้อัพไปนะครับ ผมประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับจำเป็นมากเหมือนผมจะไม่ได้พูดเรื่องแม่เหล็กไปนะแม่เหล็กจะอยู่ใน Breakable นะครับผมก็แม่เหล็กยิ่งอัพนะครับ ก็จะยิ่งดูดแรงขึ้นนะครับ แนะนำว่าให้อัพเยอะๆเลยจะได้ดูดเยอะๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ Flying Gift นะครับ อันนี้ผมได้พูดถึงไปแล้วนะครับ ก็คือเอาหนังกระติกนะครับ ยิงลูกบอลก็จะได้กล่องของขวัญ drop ลงมานะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ เอส พี Rebirth นะครับผม ถ้าคุณถึงเลเวลสองร้อยแล้วเนี่ย คุณจะกลับไปเลเวลหนึ่งครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลจำนวนมากเลยนะครับ อันนี้อยู่ในอัปเกรดเหมือนกัน แต่อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้อีกรอบเนาะ อันนี้เป็น ที เอ็น ที นะครับไดนาไมต์ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็เหมือนเพชรซิมเลยครับ อ่ะ อันนี้เป็นกล่อง เป็นกล่องเช็คขนาดใหญ่อันใหม่นะครับผม จะได้ของดีขึ้นนะครับ นี่ High Value Loot นะครับ นี่อัปเกรดตรงนี้เลย อันนี้พูดถึงไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้เซฟใหม่นะ เหมือนเพชรซิมเลยอ่ะ เอาง่ายๆ เนาะ เดี๋ยวผมข้ามไปเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น Shiny Fruit นะครับ ผลไม้แบบ Shiny นะครับ นี่อัปเกรด ยิ่งอัพก็จะยิ่งถูกนะครับ Cheaper Shiny Fruit ราคาอัปเกรดจะถูกลงนะครับ แล้วก็จะมี potion ใหม่นะครับ มีอ่าโชคเพิ่มนะครับ แล้วก็มีอ่าน้ำยาขวดเพิ่มมานะครับ เป็นขวด lucky นะครับ แล้วก็ขวดอันนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ได้บอกนะว่ามันบวกอะไรนะครับ บอกปะเนี่ยไม่ได้บอกมันบอกมันบอกแค่นี้ครับ หรือบอกหรือผมสรุปอีกทีแล้วกันตรงนี้ในคอมเมนต์ ก็จะมีเป็น tier เจ็ด lucky potion มานะครับก็นี้นะครับร้าน merchant นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่อัพเลยครับอัพเลยมันใช้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมี game pass วี ไอ พี เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าใครซื้อเนี่ยจะได้เพชรเริ่มต้นที่ สี่แสนนะครับ แนะนำให้ซื้อของดีมากแนะนำเลยนะ Forever Pack กลับมาแล้วนะครับผมในเกมนี้ ใช้คำว่ากลับมาได้ไหมไม่น่าจะได้นะครับ เพราะมันเพิ่งมาเนาะแล้วก็อันนี้เป็นการอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมจะข้ามไปนะเดี๋ยวเรากลับไปที่เกมเลยดีกว่าพาไปดูที่ rebirth นะครับหรือที่จุตินะครับ ผมก็จะอยู่ใน เอ้ย Breakable ปะไม่ใช่ครับ อยู่ใน Level Up ครับ อยู่ใน Leveling แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ Rebirth นี่อัพตรงนี้นะครับ อัพตรงนี้เราก็จะสามารถ Rebirth ได้นะครับ พออัพปุ๊บกลับไปหน้าแรกมันจะ Rebirth เองเลย ตอนนี้ผมก็อยู่เลเวลแปดนะครับ ก็ได้ Rebirth มาแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวสุ่ม auto ไปก่อน ร้านค้า merchant นะครับ ร้านค้า merchant อยู่ตรงไหนเอ่ย เนี่ยผมหาไปอ่านนี่ครับ ตรงนี้ ไหนดูสิอ่า ก็ใช้ทองซื้อได้ อู้หกล้านได้สองขวดเอ้ยโอเคนะสำหรับผมผมว่าโอเคนะ ราคาแบบมันก็โอ้แต่อันนี้แพงไปเลย <laughs> อันนี้เหมือนโชคไม่ค่อยดีครับ ซื้อเลยซื้อเลย อันนี้ลบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ off อืม โอเค โอเค มีร้านค้า merchant นะครับ จะได้ผสมน้ำยาเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำเป็น shiny ได้นะครับทำ rainbow shiny ได้ใช้เท่าไหร่เอ่ยสิบแปดอ่า ใช่ครับ เหมือนจะใช้สิบแปดนะครับ ถึงจะได้หนึ่งลูกอ๋อโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่า Blazing Dice ที่ผมได้บอกไปนะครับ แล้วก็แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กจะอยู่ใน Breakable นี่ครับ ตรงนี้ แม่เหล็กตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตขึ้นมานะครับ แล้วก็ potion อย่างที่บอกไปนะครับ มีเพิ่มขึ้นมา จะเป็น reroll นี้ครับ นี่ หนึ่งจุดสี่ faster นะครับ แล้วก็น้ำยา Blazing อันนี้นะครับ ใช้ของไม่ได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะ craft แบบอันเดียวหรือจะ craft หมดเลยนะครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ อันดับแรกใส่ผล เอ้าเฮ้ยผมกดผิด อันดับแรกนะครับ ใส่ผลไม้ก่อนเลย แบบ shiny ใช้เลยใช้เลย ใช้อะไรวะ ใช้เลย อ่ะมา แล้วก็จะกดนี่ครับ lucky นะครับสองขวด แล้วก็อันนี้ แล้วก็ rainbow นะ ผมไม่อยากเตรียมแล้ว ผมกด rainbow ใช้ชอบเกลือนะครับ จะขอใช้เป็น pure ๆนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีเหลือสี่ขวด จะกดใช้หมดเลยนะครับ กดใช้หมดเลย แล้วก็อันนี้แปดขวดครับ กดใช้หมดเลย ยี่สิบสองขวด ใช้หมด ใช้สิ อ่ะ ใช้ เอ้ย เอ้ย มีสี่สิบสามขวดได้ไงวะ มันคูณสองเหรอ มันสุ่มคูณเหรอ หรือ หรือยังไงครับอันนี้ หรือว่าเป็นอัปเกรดที่แบบถ้ากดขวดแล้วมีโอกาสเพิ่มปะ เหมือนจะใช่นะครับ เหมือนจะใช่ มีโอกาสเนี่ย มีโอกาสเล็กน้อยนะครับ ที่จะทำให้กดแล้วจะได้ขวดเพิ่ม โอเค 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 ถือว่าเรามีโชคแล้วเนี่ย ได้สี่สิบสี่รอบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกดในส่วนของอันนี้ก่อน มีขั้นไหนก็กดไปก่อน แล้วก็ fast fast หนึ่งจุดสี่ สุ่มเร็วมาก เดี๋ยวไปคราฟก่อน ไปคราฟให้มันกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ นะ ใครรีบก็กดกอตอนที่ผมเซ็นเลยก็ได้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้ว ผมพร้อมลุยแล้วไป ลองดูเชิงก่อน อันแรก โอ้ อันแรกได้มาเป็นแสนเจ็ดนะครับ เดี๋ยวนั่งดูกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ไป ลุยลุยลุยมีโควต้า สี่สิบสอง รอบนะครับ ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะ สองแสน ม้า ม้าไฟ โอ้ ได้สี่ล้านมานะครับ โอเค โอเค เงินเพิ่มได้ตัวใหม่ด้วย โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี โอ้ ได้แปดล้านเก้ามานะครับ เป็นเบลตี้ด้วย อืม เอาไปแลกของได้ เอาเดี๋ยวมันให้มาเลย มันน่าจะให้มาเลย โอเคครับ ตอนนี้เหมือนว่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือลูกเต๋า เอ้ย ไม่ใช่ลูกเต๋า น้ำยาผมเนี่ยหมดแล้วนะครับ ผมไม่ได้ตัวดีๆเลยนะ แต่ผมจะได้ตัว แปดจุดเก้า ล้านมาเป็นตัวใหม่มานะครับ ก็น่าจะแค่นั้นแหละ ไม่มียักษ์ ไม่มีตัวร้อยล้านอะไรมาเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโบตี้ใช่ไหม อันนี้คือกดรับยังไงเอ่ย เหมือนมันจะรับให้เลยปะ เออ เหมือนมันน่าจะเอามาให้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้สงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย่ยิงยิงยิงดิ เอ้า ไหนอ่ะ เอายิงไปแล้วนี่